กลับมาจากฟาร์มค่ะเพิ่งกลับมาวันแรกดอกอันนี้เหี่ยวแล้วอะสงสารจังค่ะดูใกล้ๆเขาสวยเด้ เนี่ย สวยๆอยู่ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นดอกไม้ที่ทนแดดทนแล้งได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ตรงกลางนี่ที่หายไปเพราะว่าโดนตัดค่ะ
โอ้ย เครื่องบินลำใหญ่ คิดถึงบ้านเด้ มารับด้วยนะ
คือเห็นเครื่องบินแล้วก็คิดถึงแม่เนาะ <laughs> แอบดูทางกล้องวงจรทุกวันแหละค่ะแม่ต้มเนี่ยนะ ตอนนี้แฟนพี่ธนัทก็เตรียมตัวที่จะไปทำงานต่ออีกแล้วค่ะ กลับจากฟาร์มมาถึงนี่ก็ประมาณเที่ยงนะคะ เขาเองก็รีบเหมือนกันนะคะ คืองานยุ่งมากๆเลยแหละ พี่ธนัทเองก็ <laughs> ยังไม่ได้เข้าบ้านนะ ดูดอกไม้ก่อนนะว่าเขาเป็นยังไงบ้าง ปรากฏว่าเนี่ยแหละค่ะ คือเขาสวยอยู่นะคะ แต่เขาแห้งมากเลยอ่ะ คือดินแห้งมาก นี่ยังดีนะคะ เขายังมีสภาพดีอยู่ แต่ว่าพวกดอกกุหลาบและไม้อื่นๆ โอ้โห เห็นแล้วสงสารเลยอะค่ะ
ตายหมดแล้วค่ะ แต่ดอกเขาสวยอยู่นะคะเนี่ย เนี่ยค่ะโดนตัดกิ่งไปแล้วตรงกลางเนี่ยโดนตัดนะคะ ตัดเอาไปใส่แจกันค่ะตัดให้เพื่อน นี่ขนาดไปได้ ทิ้งแบบ ทิ้งขว้างๆนะคะใส่ปุ๋ยไว้แล้วปุ๋ยคอกวัวนี่แหละค่ะปุ๋ยวัว แล้วเขาก็สวยแบบนี้เลยอ่ะ มีหญ้าหมักด้วยนะคะเนี่ยหญ้าหมัก แล้วก็ปุ๋ยคอกแฟนเขามาหว่าน เนี่ยค่ะต้นเขา ช่อหนึ่งนะ7 ดอก 8 ดอกเลยอ่ะมีคนมาขอตัดนะคะตรงกลางเนี่ย <laughs> แทนที่จะตัดด้านหลังนะ เอาไปใส่แจกันก็เลยเหลือแค่นี้ แต่ก็ไม่เป็นไรให้เพื่อนไปแล้ว บ๊ายบาย ก็เลยเป็นแบบนี้เลย แต่เขาก็ยังสวยอยู่อ่ะ เนี่ยค่ะทุกคน ว่านหางจระเข้ แล้วเขาออกดอก เนี่ยค่ะออกดอกแบบนี้ แต่หญ้ายังไม่ได้ตัดเนี่ย ปุ๋ยคอกนะคะเนี่ย มีดอกขาว ดอกเหลือง โรยหมดแล้วเหี่ยวหมดเลยโอ้ยสงสาร ดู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  ทิ้งทิ้งกว้างๆค่ะ แต่เขาก็ยังหมุนดอกออกดอกให้ชื่นชมนะคะเนี่ย ดูกุหลาบให้เหี่ยวหมดเลยอ่ะ ภาพรวมนะคะอ้าวมีเห็ดด้วย ใครมาเดินเตะเห็ดละ
อันนี้ก็เป็นภาพเก่านะคะพี่ธนัทเอามาฝากค่ะ เขามีความสวยและฉ่ำหวานมากแบบนี้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ